สวัสดีครับผมยามค่ำคืนก่อนหลับก่อนนอนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มกว่านะครับ สามทุ่มกว่าแล้วของวันศุกร์หรรษานะครับพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ละ พอดีตอนเช้าวันนี้งานเยอะมากก็เลยไม่ได้ประกอบเลยคันนี้ก็รอคิวประกอบหลายวันแล้วเนาะก็เกรงใจเจ้าของรถเหมือนกัน นะครับ คันนี้นะครับก็ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะครับหมุนได้เลยลื่นๆเนาะ นี่หมุนได้ ลื่นๆนะครับ อันนี้ก็หวีคลัตช์ flywheel แล้วก็ฝาสูบนะครับฝาสูบพรุ่งนี้ก็จะใส่ยางหมวกวาล์วแล้วก็ประกอบวาล์วนะครับ เช้าก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไป สามสี่ คันก็หมดเวลาแล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไป คันนี้อะไหล่เบิกศูนย์มา ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างอะไรที่เบิกศูนย์มานะครับ อันดับแรกเลยน็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้ น็อตเพลาข้อเหวี่ยง ของเก่าทิ้งหมดเลยนะครับที่ถอดออกมา นี่ น็อตเพลาข้อเหวี่ยงรุ่นเนี้ย มันมีปัญหาว่า ถ้าเราขันซ้ำอีกรอบนึงนะครับน็อตมันจะขาด นะครับน็อตมันจะขาดก็เลยเบิกเปลี่ยนไปเลยนะครับเป็นปัญหาของรถรุ่นนี้เนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับชุดนี้ราคาไม่แพงเนาะ ไม่ไม่กี่ตังค์ อันนู้น แม่ขวักกำลังกินข้าวอยู่ <laughs> ไปอีกละวันนี้ตื้อกินสามรอบละ มาครับต่อกันประเก็นชุดใหญ่ของนิสสันนะครับอันนี้แท้นะครับเบิกศูนย์มาเลยนะครับ มีกาวมาให้หนึ่งหลอดนะครับนี่มีกาวมาให้หนึ่งหลอด ซีลเบ้าหัวฉีดเอ้ยซีลแป๊บหัวฉีดนะครับมีมาสี่อันนะครับนี่ ชุดโอลิงซีลต่างๆมีมาให้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะครบไหมเนาะ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่ง ซีลคอหลังหนึ่งตัว ปะเก็น ไอเสียไอดีหนึ่งชุดนะครับปะเก็นเทอร์โบต่างๆปะเก็นปั๊มน้ำมีให้หนึ่งชุด นี่ครับยางหมวกวาล์วมี สิบสองตัวนะครับ แล้วอันนี้นี่ ปะเก็นฝาหน้ากับปะเก็นฝาครอบวาล์วนะครับหรือโอลิงฝาวาล์วนะครับนี่ มีมาให้ด้วยนะครับก็น่าจะครบนะครับดูแล้วชุดตั้งหลายพันนะครับ เกินครึ่งหมื่นนะครับชุดเนี้ย เนาะ เดี๋ยวก็เอาไว้ นู่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้นู่นก่อน อ่านี่ วางไว้ก่อน มาดูต่อนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำ อันนี้แผ่นคลัตช์นะครับนี่อันนี้แผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์ flywheel หวีคลัตช์ของนิสสัน NAVARA นะครับ ของนิสสัน NAVARA ทางศูนย์เขาบอกมาว่าถ้าเป็น flywheel ระบบสองชั้น flywheel ระบบสองชั้น ไม่สามารถเอาแผ่นของมัน ไปใส่ระบบชั้นเดียวได้นะครับ ปัจจุบันนิสสันได้ยกเลิกการใช้ flywheel สองสองชั้นหมดแล้วนะครับเป็น flywheel ชั้นเดียวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ flywheel ชั้นเดียวใส่ เราต้องซื้อแผ่นซื้อหวีของระบบชั้นเดียวใส่นะครับ ทางนิสสันเขาบอกมาแบบนั้นนะครับผมก็เลยจัดให้ตามที่เขาบอก เบิกแผ่นเบิกหวีนะครับของตัว flywheel ชั้นเดียว ดี สี่สิบ นะครับ ดี สี่สิบ วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ มาเลยจะได้ไม่มีปัญหาเนาะผมก็ไม่อยากยกเกียร์อีกรอบนะครับ อันนี้แหวนลูกสูบนะครับแหวนลูกสูบนี่ แหวนลูกสูบนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะ นี่ครับแหวนแหวนลูกสูบนะครับนี่มีมาหนึ่งชุดนะครับแหวนแท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็โซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นนะครับอันนี้เส้นล่างนะครับเส้นบนอยู่นู่นนู่นนู่นเส้นบนอยู่นู่นวางอยู่นู่น นะครับแล้วก็มีพวกท่อน้ำข้างเครื่อง ต่างๆที่นิสสันมันชอบรั่วนะครับเบิกมาหมดเลยเอาทั้งคัน มันติด back order อยู่หนึ่งชิ้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าวันไหนเดี๋ยวผมต้องไปเช็คที่ศูนย์อีกรอบนึงนะครับ พวกท่อรวบไอดี ท่อรวบไอดีฝาครอบหน้าแท้งอ่างแล้วก็ล้างไว้รอให้หมดละเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มประกอบกันผมพรุ่งนี้จะล้างลูกสูบเปลี่ยนแหวนอะไรต่างๆนะครับเนาะโอเคก็ไม่มีอะไรมากงานเบาๆคันนี้ นะครับงานเบาๆเดี๋ยวขอตัวปิดอูแล้วครับวันนี้หมดแรงแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับผม